มีขนเข้าครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Top Story นะครับกับผมท็อปนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปตกปลานะครับ พอดีวันนี้วันพ่อนะครับ ก็เลย มาเที่ยวบ้านนะครับ ก็ พ่อจะพาไปหาเห็ดโคนกันนะครับพอดีเห็ดขึ้นพอดีนะครับ จะพาทุกท่านไป ชมการหาเห็ดโคนนะครับ ว่า กำลังขึ้นเลยช่วงนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ก็ ยังไงก็ฝากรับชมติดตามด้วยแล้วกันนะครับไปครับคุณผู้ชม วันนี้ก็นำทัพด้วยพ่อเรานะครับ เพชรลำตะเพินอีกแล้วครับผม ไปแล้วไอ้อ้วนอยู่บ้านนะลูก <laughs> ไปแล้วครับคุณผู้ชม พ่อก็พาแวะก่อนนะครับใกล้ๆบ้าน
เฮ้ย ตี งั้นดูนี่งานเห็ดไหม
งานเห็ดเปล่าดูดิ ไม่มีเลย ไปนี่ครับ
เนี่ย
คุณผู้ชม พอเจอแล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนี่ก็เห็ดเนี่ยนี่ก็เห็ดเนี่ย เห็ดหมดเลยในกอหญ้าเนี่ย
เออก็บอกแล้วว่าปีแล้วพ่อแค่เดินนี่
เอาไม่เหยียบไปแล้วโอ้โหเหยียบหมดแล้วนี่ เอาแล้วครับคุณผู้ชม ผมบอกแล้วมันขุดดู
นี่
นี่ก็ใช่
ไม่ใช่ขุดดูมันขุดไปมั่งแล้วมันขุด
ขุดเห็ดใต้ดิน
ใต้ได้ดิน
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ปวกแรกของเรานะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องครับคุณผู้ชม เห็นไหม
เนี่ยเราต้องเดินดูให้หมดทุกพวกเลยเนี่ยพวกไหนที่จำได้
นี่นะครับสักอุ้ยเฮียดอกแตก ดอกแตกไปแล้วครับ
เดี๋ยวพ่อตัดมาให้ เดี๋ยวคุยกัน
ระวังเหยียบเห็ดนู้น
นี่วันปีนั้นพ่อแค่มายันตู้อย่างนี้เลยนะเนี่ย
นะ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ปวกแรกเราก็มีงานกันแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับผม เอาเรื่องอยู่ แต่ว่าปลวกแรกนี่เป็นซ้ำนะครับไม่ใช่ปลวกใหม่นะครับนี่ครับ นี่ครับ แอบนะครับแอบอยู่ในกอหญ้านะครับ สวยเลย สวยๆเลยครับนี่ก็พ่อก็ตัดไม้นะครับทำไม้แคะนะครับ เดินมาไม่ถึง10 นาทีนะครับ ตรงปลวกพอดี เห็ดป่าลวกนะครับ
แกะยากหน่อย
ใช่มันจะเจอราก
อันนี้พ่อเหยียบหรือว่ามึงคุยเละ
แคะ ผมกุยแล้วมันไปโดนดอกมันแตก เอาเรื่องเอาเรื่อง
แต่ดอกไม่ค่อยใหญ่ไม่เหมือนข้างบนไม่เหมือนที่ไอ้ต้นเศร้า ที่ต้นเศร้าดอกสวย
โอ้ยขึ้นสวยป่ะดูดิ นี่ ขึ้นเต็มกอหญ้าเลย
เดี๋ยวก็ต้องขูดไม้หมดอันนี้
เดี๋ยวขุดไอ้ที่โพไปก่อน
โอ้โห
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่น่าเชื่อ
นี่ซ้ำนะครับ
นี่ขนาด3วันเนี่ย
นี่เราก็จะแกะดินออกนะครับ
ส่งมือส่งพ่อ
ถุงผมก็ได้ถุงผมมันหน้า ถุงหน้าอยู่ ชุดแรก
สามอย่างขนาดนี้
แล้วนะครับซ้ำ เอาเรื่องอยู่ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินลุยกันต่อครับ
ข้าม
เจออีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ อยู่ในป่ารกๆนะครับบาคุยลวกนะครับ จะวุ่นวายกันนิดนึงนะครับตรงนี้ ไหนตรงไหนอีก
นี่ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
ขึ้นกระโดด
ไม่กระโดดหรอกมัน ขึ้นน้อยมันขึ้นไม่พืชพัด
โอ้โห
ดอกสวยด้วย
กำลังโผล่เลยคือนี่สวยๆอย่างนั้นเลย นี่ครับ โปกนี้ครับคุณผู้ชมครับ ดอกสวยมากนะครับชุดนี้ ไปครับคุณผู้ชมไปกันต่อครับ อย่างรกเลยนะครับ รกมากนะครับนี่แต่ป่า กุยไผ่กุยลวก
ใช่ด้วย
ไปครับ พอเจออีกแล้วนะครับ
พวกนี้พวกนี้ ไม่เคยผมไม่จำไม่ได้ดิ โอ้จุดจำ ต้นนี้ต้น
เจออีกแล้วครับผม
นี้มันต้นนี้
ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีสองแล้วผมออกมาตอน5 ทุ่มนะ ก็ได้มาประมาณกิโลนึงแล้วล่ะ ก็มาเจออีกชุดหนึ่งนะครับ ปลูกใหม่ๆเลยก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะ นี่ครับ นี่นะครับ ขึ้นนู่นเลยครับ กำลังโผล่เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหดอกหลุดเลยครับ นู่นนะครับ ขึ้นเยอะเลย นี่พอกุดแล้วนะครับ ติดรากไม้
หินด้วยละมั้งใส่
ใช่
เอาเท่าที่ได้เถอะ
ดอกหัก
ไม่บอกคุยออกก็จะหมด
ใต้หินนะครับคุณผู้ชม มันแทรกหินขึ้นมาไม่ได้นะ เยอะเลยนะครับ
ยิ่งถ้าเจอตรงๆดอกสองดอกนี้ต้องคุยกันแรก
อืมใช่ ไหนถึงจะโห่ไง
บอกแล้วเห็ดถือมันน่าส่ง ได้มากได้น้อยไม่ได้แน่ๆ เนี่ยหกดอกไม่สวยที่ว่า
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ผลงานชุดตรงนี้นะครับ ปวกเดียวคุ้มเลยนะครับกองนี้ ขึ้น บริเวณนี้นะครับ ขึ้นรอบเลยครับยาวไปนู่นเลย โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อน
มันไม่ขึ้น
นี่ครับคุณผู้ชม เจอไฮไลท์อีกแล้วครับ
มีเลยดูด้วยนะ
เฮ้ย
อย่าเข้าตรงนั้นเลยไม่เอา เข้าตรงนี้เถอะ
เออ
เดี๋ยวเขาแยก
เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบครับ
อาจจะมีใต้ดินอีกก็ได้
สวยจัดครับคุณผู้ชม หัวให้ดุ้มหมดเลยครับ นี่ครับ
แต่ดูเหมือนจะมีแค่นั้น ทำไมมันไม่ ถ้ามีใต้ดินมันต้อง
ดอกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ
เสียงรถมาแล้ว มันใบไม้มันไม่น่า
โอ้โห ดอกแตก นี่ครับคุณผู้ชม เริ่มเจอแล้วนะครับ พอเราเข้าเจอบริเวณที่ขึ้นก็จะเจอถี่ขึ้นนะครับ ขึ้นไล่ๆกัน นี่ครับคุณผู้ชม กระจุกเดียวนะครับ สวยๆเลยนะครับชุดนี้ อีกชุดหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมครับ สวยๆนะครับอันนี้ นี่ครับ กำลังโผล่เลยนะครับ
โอ้ยเฮียกูไม่ขึ้นมาดูแม่งขึ้นจริง ใบไม้ติด นี่ขนาดโผล่ถึงขนาดนี้แล้วนะนี่ โอ้โหเข้าไปส่งทางไหน ไอ้เหี้ยเห็ดขึ้นจนขนาดนี้ส่งมาก็ไม่เห็นเลย น้าเต็มเลย โอ้โห ติมติมดิน สวยงามโอ้โห แปลกที่ไหนส่งขึ้นมาน่าเห็นจริงๆแบบนี้โผล่อย่างนั้น
อันนี้เจอปลวกใหญ่ครับคุณผู้ชม ยังขุดไม่หมดเลยนะครับ มีบางส่วนนะครับ พ่อกำลังขุดอยู่นะครับ สนุกสนานเลยนะครับ
อย่างนี้ไม่น่าขุดยากก็ขุดยาก เจอรากไม้เข้าไปหักเลย
นี่ครับ พ่อกำลังขุดเลย เพียบเลยครับดอกใหญ่ๆเลยครับ ยังไม่หมดนะครับยาวมายันนี่เลยนะครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวต้องรีบทำเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวต้อง ไปโปกอื่นแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากนะครับผม
โอ้ใต้ดินก็ยังมีอีก
โปกนี้ครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่หมดนะครับ เต็มเลยนะครับ ขุดกันมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลย โบกใหญ่จริงๆนะครับโอ้โห ดูดอกเลย
มีอีกเนี่ย
เห็นละตรงมือพ่อมี
บางคนเขาแคะเห็ด เขาเจอแล้ว
นี่ครับคุณผู้ชม โบกเดียวนะครับ โบกเดียวได้เสียเลยครับชุดนี้ คุ้มเลยนะครับโบกเดียวชุดนี้โลกว่า โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนเช้าแล้วนะครับตอนนี้ เดินกันยันเช้านะครับ ก็ได้มาประมาณ 4-5 โลนะเมื่อคืน ก็เดี๋ยวตอนเช้าก็จะดู อีกสักพักนะ แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ไม่รู้จะได้เพิ่มไหมนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพ บรรยากาศตอนเช้าๆให้ดูกันนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับ ปลอบใจแล้วนะครับขากลับ มีเห็ดปลอบใจ นี่ครับผม คุณผู้ชมเจอผลไม้ป่านะครับ เล็บเยี่ยวเล็บเยี่ยว นี่ครับตอนเด็กๆนี่ชอบมากเลย กินได้นะครับ นี่ครับ ให้ดู เล็บเยี่ยวนะครับ เห็นไหมครับ ครับเปรี้ยวๆหวานๆแต่ต้นนี้อร่อยครับต้นนี้เปรี้ยวๆ กินได้ครับชื่นใจ อร่อยอยู่ เนี่ยครับลักษณะ และกิ่งเล็บเยี่ยวนะครับ เรากินลูกสีดำๆนะครับ มันจะสุกแล้วนะครับ ลักษณะเขาจะต้นเขาจะกิ่งเขาจะมีหนามเหมือนพุทราใบคล้ายๆพุทราลูกก็จะเล็กๆลูกเขียวๆก็กินได้นะครับแต่ว่ามันจะเปรี้ยวมันจะฝาด เนี่ยครับต้นเริ่มเลย ก็ เดินทางถึงบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ให้ดูไอ้ตุ้นได้
นี่ครับ
ตุ้นได้
อยู่บ้านแล้ว นี่ก็เป็นผลงานรวม เห็ดรวมแล้วนะครับ 4-5 โลนะครับ สุดยอดนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ